พาหลานมาเล่นซิ่งซ่ามาโยกหาบ้านพี่น้องเลย <laughs> หนาวสิตายก็พากันมาเล่น พวกน่ะมันม่วน <laughs> สนุกเหรอ สนุกเหรอ ไหนยายเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายผักใหม่นะ กรีดว่ามันนั่นได้ ว่ามันดารานักร้อง จังไหนมันจะขึ้นเพอข้าวเดียว โดดไปพุ่นป้าวไว้แท้วะ
ครับ โอ้ยโจโจ
บ่ให้มาเล่นจังสีมันบ่อยู่แล้วในห้องมันฮ้อนเนาะเด็กน้อย คือใจปักปั๊บแล้วหัน สุดยอด หนาวเนาะ
ก็ดีอะกูว่ามือบ่ปานใด
มันล่ม ใบไม้งามงามเลยเห็นบ่ พาหลานลงมาจากกัน บ้าน พามาเล่นพี่ สองแสบหน่อย ฝากติดตามกดชมกดไลค์นะคะแม่ปู and เอ่อแม่ปู and ลูกปู single mom นะคะ by ปู มีลิงก์มีอันนั้นมีลิงก์ช่องไว้ให้แล้วนะคะอยู่ในช่องของแม่ยายน้อยนะคะเข้าไปตรงหน้า Google ของแม่อันเข้าไปตรงหน้า YouTube ของแม่ยายน้อยแล้วก็ไปเบื้องด้านขวามือนะคะอยู่แถบด้านขวามือ เป็นช่องที่แม่ยายน้อยให้การสนับสนุนและก็ซอยกันไปดึงกันไปนี่แหละ เอาความน่าฮักหลานๆมาให้เบิ่งกันนะคะ เข้าไปให้กำลังใจไปสนับสนุนกันได้นะคะอย่าลืมนะคะอยู่ข้างขวามือนะคะ ในหน้า YouTube ของแม่ยายน้อยนะคะชื่อว่าแม่ปู and ลูกปูนะคะ single mom by ปูแม่นได้เนาะ มันที่พากันย่างมาเล่นบ้านแม่ยายน้อย ไก่เติบอยู่แต่อีโตนหนาวก็หนาว ขากลับก็คือรถเมล์เอาจังบ่ไก่ เอาไหนส่งจูบหน่อยสิส่งรักหน่อยสิเอาจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว ไหนจุ๊บจุ๊บหน่อย bye bye ปั๊บรักทุกคน บ่โสนคอยได้เล่น
นานี้ปิด
<laughs> มันห้องหยังก็ปั๊บมันเป็นอันมนุษย์ป่าติ
มนุษย์หมาป่าอ่ะเอาใหม่ โอ้ย อ๋อมักรถหลายมักหลายรถ
เออขับไป เลือกเอาสิเอาคันไหน อู้ยลม
ลมนั่นแหละมันหนาวมันลมนี่ ที่อากาศมันบ่ได้ลบด้วยมื้อนี้มัน
องค์ไส้กลางเนี่ยเป็นองค์ไส้ที่บ่ค่อยเว้าเลยบ่ค่อยเอากับไผบ่ค่อยยุ่งกันกับไผแต่เบิ่งองค์ไส้กลาง บ่คือองค์ไส้เล็กเด้
องค์ชายกลางยังไข่กับองค์ชายใหญ่
องค์ไส้ใหญ่บ่ปากแต่เบิ่งเด้แต่ว่าองค์ไส้ใหญ่อยู่นี่คุมทีมเด้ อ้ายอยู่บ่ค่อยซ่ากันตัวพวกนี้บ่ได้อ้ายคุมเกมเบิ่งท่าทางมันจะรำคาญหมวกเด้อบัดนี้ เบิ่งอย่างหนึ่งคือหมีน้อยเนาะเฮ็ดอุยุไอ ปั๊บ มองอะไรปั๊บ
รถ
เห็นรถเนาะ
รถขับไปมากขายหลายรถนี่บรึ้นบรึ้น อ๋อ
นั่นบอกให้ยู่อยู่อีกไปแม่ปูไปยู่มัน ทวนถือใจ
แล้วว่าเป็นหยัง
ใครแม่นอายมาอายบ่ได้เล่นเด้ หน้าที่อายได้มาแกล้งมันบัดนี้ เอ้าหมวกกระเที่ยวบัง <laughs> ปั๊บเอ้ยปั๊บ โยโย่
อ้ว
อย่าว่าแต่หลานทำไมยายหน่อยก็ใส่ฮอตแนวกันหูมาพุ่นมันหนาว เมืองความวุ่นวายนะคะวุ่นวายเห็นบ่
แม่ล่ะ เป็นโรคแพ้อันจิ้งจ่ามันวิน
เอออยู่ใกล้บ่ได้เอ้ยสิหาก็เวียนหัว
มึงนุ่มหมวก
ปั๊บ
อะจี เอ้ย มึงรู้ว่าเป็นหยังคือต้องออกกำลังกายดูๆแม่ อ่ะ
ทุน มักแล้ว
ไอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมติดตามนะคะช่องของแม่ปูแอนลูกปูนะจ้าเดี๋ยวรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยวิน